เอาขึ้นมาถือขึ้นมาถือขึ้นมาก่อน ถือขึ้นมาไปดึงมาดึงมาดึงมาเลยดึงมาเลย
ชุบแล้วเพื่อนต้อง
ดึงมาเลย
มาชุบแล้วไอ้เหี้ย
เอามัน อยู่แล้ว เอามา
มันต้องมา มาเพื่อนมามึงต้องมาเพื่อนมามึงอย่าแยกมึงเข้ามาตรงกูตรงกลางเห็นไหมหน่อยมึงหาตัวเพื่อนหน่อยบนเขามึงเห็นป่ะมึงจะมาหาเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆตรงนี้มึงมา มึงมาฟังกูมึงมาเล่นตามเสียงกูเล่นตามเสียงกู
เฮ้ยนั่นไงมันมึงไปเล่นนี้
มันแดกยามันแดกยา
มันล้มมันล้มไปเอามันมามึงไปเอามันมามึงลงไปเอามันมา
ไหน
นู่นน่ะนั่นน่ะมันล้ม
ให้เอ็ดเล่นเลย อีพีนะ ส่งส่งกูตรงบนเขาได้ปะ ระวังยิมพี
ลงไปลงไปลงไป
ช้อนยิมพี
มีสติมีมึงฟังกูมีสติมีสติไว้เฮ้ยมึงฟังกูเพื่อนหลุดเยอะมึงอย่าเพิ่งดันขึ้นไปดิมึงอย่าเพิ่งรีบดันขึ้นไปมึงดูโซนก่อนมึงดูโซนด้วยดูโซนดูโซนค่อยๆเล่นทีละโซนเอาสปอร์ค่อยๆเล่นทีละโซนค่อยๆเล่นทีละโซนฟังเสียงกูมันลงเยอะนะมันลงเยอะนะมึงโซนไว้
พี่ชอนพี่ชอนพี่ชอน
อ๋อสวยพี่พี่พี่ชอนศพศพข้างหลังอีกสองศพนะ
เอามาเอามาไปเอามาไปเอาขึ้นมา
ตรงเทสแลกเห็นปะตรงเทสแลก
มึงมาฝั่งหลังบ้านเราดิเพื่อนโดนบัมอยู่มาดิสามคันสามคันเยอะมากเยอะ
กูโดนจับเยอะกูโดนจับเยอะกูโดนจับเยอะ
เฮ้ยมาหลังบ้านเราดิรางรถไฟอ่ะรางรถไฟเพื่อนโดนเยอะ
ลงเยอะมันลงเยอะ
มันเอาเพื่อนออกมันเอาเพื่อนออกฝั่งขวาทางรถไฟรางรถไฟ
รางรถไฟรางรถไฟมาเพื่อนออกมาหน่อย
เพื่อนออกมาเพื่อนออกมาเพื่อนออกมาดิ รถมาดิ ปืนปืนมึงไปไหนหมดวะเอ้ย
อยู่วนอยู่
พี่ไปผมช่วยเพื่อนนะ
เบียร์มันเบียร์มันเบียร์มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่กูอยู่กู
ตาย
ไอ้เฮียนี่ตกดื้อนะ อยู่ตรงไหนหมดอยู่ตรงไหนในไฟเป็นไงบ้าง
ไปก่อนกับช่วยกันไปก่อนไปไป
นอกมันจะเพื่อนออกเว้ยตรงหน้าตรงฝั่งขวา รางรถไฟรางรถไฟมันจะเอาเพื่อนออกรางรถไฟ โดชุบเลยโด
เฮ้ยเอามาดิ
ใครยืน ระวัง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 
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่กันกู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 
เอามันนี้เอามันเอามันเดี๋ยวพี่จะเอามันไปเอามัน เอามาเอามาเอามา เอามาเอาศพมาเอาศพเอ้ยมีมีมาข้างหลังนะมีมาข้างหลังนะ พี่มีมาข้างหลังพี่มีมาข้างหลังพี่เกตฟีดหน่อยพี่เกตมาเบาเพื่อนพี่เกต
กลางนะเพื่อนไปตรงกลาง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาถือขึ้นมาถือขึ้นมาก่อน ถือขึ้นมาไปดึงมาดึงมาดึงมาเลยดึงมาเลย
ชุบแล้วเพื่อนต้อง
ดึงมาเลย
มาชุบแล้วไอ้เหี้ย
เอามัน คือแล้ว เอามา
ผมกดเฮ้ยโทษ ผมกดเขียว
ขาดให้หน่อยขาดให้หน่อยขาดให้หน่อย มากูมียาตันแล้วสัตว์เป็นที่อะไร เฮ้ยมาตามตัวนี้หน่อยข้างหลัง
มึงกุมกันไว้มึงกุมกันไว้มึงค่อยๆเล่นมึงค่อยๆเล่นมึงค่อยๆเล่นมึงกุมกันไว้ก่อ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 นดีมเห็นมึงยังไหวมึงกุมกันไว้มึงกุมกันไว้เอาศพเพื่อนมึงกู้ศพเพื่อนกลับมามึงกู้ศพเพื่อนกลับมา
มันลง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 มามาเพื่อนมามึงต้องเอาเพื่อนมามึงอย่าแยกมึงเข้ามาตรงกูตรงกลางเห็นไหม เฟอร์แดงเฟอร์แดงมึงมาเล่นหน่อยมึงมาเล่นหน่อยฮัลโหล มามึงมาเร็วมึงมาเล่นตรงนี้มึงอย่าแยกเลยกูโดนซ้ำอยู่เห็นป่ะมึงเอาเพื่อนมาด้วยนะได้ยินป่ะมึงจะกลืนแล้วมึงมาเร็วๆได้ยินเสียงกูไหมเดี๋ยวมันเฮดได้ยินไหมมาดิ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยเดเมช่วยเพื่อนหน่อยตรงนี้ช่วยหน่อยช่วยเพื่อนเยอะช่วยเพื่อนเยอะเพื่อนมาช่วยเพื่อนเยอะเดเมช่วยเพื่อนเยอะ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 เดเมฟังเสียงกูช่วยเพื่อนเยอะช่วยเพื่อนเยอะเพื่อนช่วยเพื่อนเยอะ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 
สามมันสามมันมาสามมันมาสามมันสามมันดิ สามมัน
เฮ้ยเดี๋ยวมารวมมารวมมารวมฟังเสียงกูรักขึ้นมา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 นั่นทำคุยอะไรเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ยมารวมดิมารวมดิมารวมดิมารวมมารวมมารวมฟังเสียงกูมาเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนเยอะๆรักเพื่อนหน่อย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 พี่ชายขอไม่หนึ่ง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 ช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ไอ้กินรถออกเอา
เอาเพื่อนดิเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมา
เอาไม่ยิงไอ้
มึงต้องรวมกันแต่มันเฮดมารวมกันเฮ้ยมาเล่นแยกเข้ามามึงกลับมาดิ มึงหาศพเพื่อนหน่อยมึงหาศพเพื่อนหน่อยบนเขามึงเห็นป่ะมึงกลับมาหาเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย เร็วๆแต่มันเฮดมึงมา
ไอ้เบล
มึงมาฟังกูมึงมาเล่นตามเสียงกูเล่นตามเสียงกู เล่นตามเสียงกูมาตรงกลางไฟได้ยินไหมมึงได้ยินไหมตรงกลางไฟมาดิมึงมาดิมึงมารวมกันเลยมึงไม่ต้องแยกเลยมึงไม่ต้องแยกเลยเพื่อนตายมึงเห็นเพื่อนไหมเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมามึงเอาเพื่อนมาฟังกูมึงเอาเพื่อนมาเดี๋ยววันนี้เอาเพื่อนมา เห็นศพมันไหมมึงเอาออกด้วยมึงเอาเพื่อนมาเลยมึงเอาเพื่อนมาเลยเดี๋ยววันนี้มึงต้องเอาเพื่อนมา มึงเห็นเพื่อนมาเพื่อนโดนออกเพื่อนโดนออกเพื่อนโดนเอาออกเพื่อนโดนเอาออกมึงต้องเอาเพื่อนมาได้ยินป่ะไปหาเอาเพื่อนมาไปหาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาต้องเอาเพื่อนมา
เหี้ยแพ้พี่อะไรสัตว์
เฮ้ยต้องหาคนมาซ้ำ
ยิงต้องยิง ต้อง วอวอ
เฮ้ยไปส่งไปส่งพี่ที่พาวได้ป่ะแป๊บนึง มีเงินป่ะมีเงินในตัวป่ะติม
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
ต้องไม่มีเงินอ่ะต้องไปกดก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมามาช่วยกูครบหน่อยดินะเรเบล เบลเรเบลเรเบล
ปืนเล่นอยู่ตรงไหนกันปืนเราอ่ะ ไฟแม่งหน่วงชิบหายเลยตรงเรเบลอ่ะ เฮ้ยปืนเราออกยังไฟไหวป่ะไฟเป็นไงบ้างอ่ะฮัลโหล ออกย่างเราออกย่างหรือว่ายังวนอยู่ปืนอ่ะ ในวอ ชุน
คุณเลยพี่ไปแล้ว
ไอ้ที่พี่เอาไปกักไอ้หลุยแม่งก็เกิดเหรอวะเมื่อกี้เห็นมันถ่ายทวิตอ่ะไอ้เหี้ย